โอมชานติ วันนี้วันที่ 12 เดือนกันยายน ปี 2022 เราจะฟังสาระของเมอรีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน ศัตรูอันดับหนึ่งของลูกคือราวันผู้ที่ลูกนั้นจะต้องพิชิตด้วยความรู้และก็พลังของโยคะ แน่นอนลูกก็จะต้องกลับมาสาโทปทานจากที่ทาโมปทาน คำถามของเมอรีในวันนี้ เรื่องซึ่งละเอียดอ่อนที่สุดและลึกล้ำที่สุดอะไรที่ลูกๆเข้าใจเดี๋ยวนี้ คำตอบ เรื่องซึ่งละเอียดอ่อนที่สุด ก็คือละครอันไม่มีขีดจำกัดนี้นั้นจะถูกถ่ายอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆทุกๆวินาที แล้วมันก็จะกลับมาซ้ำหลังจาก 5,000 ปีอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ก็ยังจะเกิดขึ้นในวงจรที่แล้ว มันเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องตามละคร ไม่มีอะไรที่จะต้องสับสนเกี่ยวกับสิ่งเหล่านี้ อะไรก็ตามที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรใหม่ และวงล้อของละครนั้นจะหมุนไปทุกๆวินาที เก่านั้นก็จะถูกลบอย่างต่อเนื่องในขณะที่ใหม่ก็จะถูกบันทึกเข้าไป เรานั้นจะเล่นบทบาทของเราอย่างต่อเนื่องในขณะที่มันก็จะถูกถ่ายไปเรื่อยๆไม่มีใครสามารถเข้าใจสิ่งซึ่งลึกล้ำเหล่านี้ได้ ดังนั้นบาบาบอกว่าลูกจะต้องเข้าใจ แต่ละเรื่องของวงจรนั้นมันเป็นสิ่งที่ละเอียดอ่อน และนี่ เป็นเรื่องของความรู้สาระของคุณธรรมในวันนี้จุดแรก ให้ห่วงใยเกี่ยวกับตัวลูกเองตลอดเวลา จงห่วงใยในการที่จะให้บาปของลูกนั้นเผาออกไป อย่าได้เกี่ยวข้องตัวลูกเองอยู่ใน เรื่องเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆ เพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงสันสกาของลูกเองให้อยู่ในเตาอบของโยคะจุดที่สองให้ละเลิกทุกสิ่งรวมทั้งร่างกายของลูก แล้วจงมาเป็นผู้ดูแลผลประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วก็ทำตามสีหมัดให้มีความนับถืออย่างเต็มที่ต่อพ่อและก็จงมาเป็นผู้ช่วยของท่าน พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกจงเป็นอิสระจากบ่วงพันธะต่างๆของกรรมและอยู่อย่างชนะเหนือความโกรธและความอวดดีโดยการจบสิ้นสิทธิ์ต่างๆของสำนึกของฉัน ขอให้ลูกนั้นจงเป็นอิสระจากบ่วงพันธะของกรรมต่างๆแล้วจงอยู่อย่างชนะเหนือความโกรธและความอวดดีโดยการจบสิ้นสิทธิ์ต่างๆของสำนึกของฉัน เมื่อลูกคิดว่าลูกนั้นมีสิทธิ์ ของฉัน ในการคิดทำไมเธอทำสิ่งนี้หรือว่านี่เป็นของฉันต่อมาก็มีความโกรธความอวดดีหรือการติดยึด ดังนั้นคิดซิว่าคนนี้นั้นคือเพื่อนร่วมงานรับใช้ของฉันไม่ใช่ใครที่ฉันนั้นจะมีสิทธิ์เหนือของฉัน เมื่อใครนั้นไม่ใช่ของฉัน แล้วก็ไม่มีความโกรธการติดยึดหรือบ่วงพันธะของกรรม ดังนั้นเพื่อที่จะมาเป็นอิสระจากบ่วงพันธะต่างๆของกรรม จงทำพ่อผู้เดียวให้เป็นโลกของลูก พ่อคนเดียวไม่มีใครอื่นใด เมื่อพ่อผู้เดียวนั้นได้มาเป็นโลกของลูกแล้วก็ไม่มีแรงดึงดูดหรือบ่วงพันธะของสันสกาที่อ่อนแอใดๆของฉันทั้งหมดนั้นจะถูกหลอมไว้ใน บาบาของฉันแต่เพียงผู้เดียว คติพจน์ในวันนี้ นายผู้ทรงอำนาจจะใช้ทุกคุณธรรมและพลังตามเวลา ซ้ำ นายผู้ทรงอำนาจจะใช้ทุกคุณธรรมและพลังตามเวลา อัจฉะโอมชานติ